โอ้ยใส่จัมโบ้
ใส่บิ๊ก
โอ้โห นี่ดู ประมาณโลงอ่ะขี้ยาด้วย <laughs> เหมือนจะมีคนเล่นน้ำอีกแล้วนะครับผม
ตามเชือกเลย
มันตึกๆมา
เอาตามเชือกตามเชือก
เอ้า นี่
อยู่ไหนนะ
ไป กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับแล้ว
เมื่อกี้หนูเอาดอกไม้มาด้วย
เอาดอกไม้มาด้วยอ่ะ
ใช่เอาดอกไม้ไปด้วย
<laughs>
มันสวยดีอุตส่าห์เก็บ
ลูกสาวตามมาด้วยนะผม
โอ้ย เดินลำบากแท้
โอ้อยู่ สวยงาม สวยงามสวยงาม
ไฟกำลังออกอาละวาดนะผมรุ่นนี้ แล้วก็อรุณสวัสดิ์นะครับผมวันนี้วันที่อะไรวะอาจารย์ วันที่15เดือนอะไรจำเดือนจำดาวไม่ได้นะ15 เดือน 10นะครับผมโอ้ย กำลังหั่นเหยื่อปลาไหลนะครับผม
เตรียมพร้อม
อันนี้เดี๋ยวลงชุดใหญ่นะใส่หนักนะ
เป็นนะ
นั่นจอยนี่สั่งตรงมาจากพระอินทร์นั้นไอ้ที่โลกๆไม่ใช่นะผมอุปกรณ์ หาปูหาปลานะผมนะเนี่ยถังกะลอนกะลังกะละมัง ขวดที่เห็นนั่นๆไม่ใช่เอาไปใส่น้ำผึ้งนะผม <laughs> ไปเดี๋ยวตัดกันเดี๋ยวไปลุ้นที่ทุ่งนานะผม ก็ เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับผมทีมงาน <laughs> ไอ้ข้าว
รวมนะ รวมนะ เรียบร้อย
เดี๋ยวจะไปแบกป่านะผม อันนี้กำลังให้เก็บแรงอยู่
เก็บแรงไม่แบบว่า
เดี๋ยวกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปลุยแล้วนะครับผม พาทีมงานเลย
ไหล
<laughs> วันนั้นใส่เล่นๆไป14 คันโน่นเดี๋ยวผ่านยอดกำลังยัด
ทาง
ห่างช่อง
นี่มันต่ำๆไปเลย
ฮะ โอ้โหนี่ครับผม นั่นแหละต้องมองอย่างนี้นะครับผม หัวหน้าชุดชี้เป้าเลยผมสวัสดีครับผมวันนี้กับผาในคนป่าวันนี้มากัน3 คน ไปเดี๋ยวลุยนะผมจะได้มากได้น้อยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผม วันนี้อาจารย์จ่อยมาจาก นวะเลยนะ <laughs> วันนี้พามาเยือนที่บ้านผานะผมไปเดี๋ยว ลุยใส่นะผม น้ำหมูหมักไข่คือเก่านะครับผม เดี๋ยว ชอบ ไม่มีอะไรนะผม จมไปเลย ใส่ไปเลยก็มัดนะผมง่ายๆ แค่นี้นะครับผม นี่นะผมวันนี้เจอ ทีมงานสายโหดนะผม <laughs> วันนี้มา3 คนเลย ผมไปแล้วครับผม น้ำยุบแล้วนะครับผมที่นี่ จ่อยไปจ่อยนน ผ่านยอดผ่านยอด <laughs> เป็นอะไรนะไอ้หนุ่มเสื้อแดงแล้ววันนี้ <laughs> ยอดอ่านหน้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ได้พี่ <laughs> ไม่ชอบเข้ากล้องแล้วผม ขี้อายครับคนคนนี้ <laughs> ก็วันนี้ค่อยยังชั่วนะผมมีพี่ยอดแบกป่ามาให้นะ <laughs> แบกป่ามาให้ค่อยยังชั่วนะผม ลึก โน่นมุนกันนะ ก็นี่นะผมหมายสองหมายสอง
เจ้านะ
นี่เหยื่อ เหยื่อหมูหมัก อันนี้ก็จะเดินง่ายหน่อยนะเมื่อกี้ โหดร้ายหน่อยนะอาจารย์
โหดร้ายหน่อย
กี้หมายโหดได้ผมนี่มอมหมดเลยนะ ไปเดี๋ยวพาหย่อนนะผมหมายเก้าเลยนู่นเลยเดี๋ยวล่องไปนู่นแล้วครับผม
ซอย
สุดซอยสุดซอยครับป้ายนี้ ไปเดี๋ยวเขาใส่กันนะผมก็เรียกต้องถึงขั้นเบิกตัวจากทีมงานนวะมานะผมงานนี้ <laughs> จัดชุดใหญ่ไม่รู้จะปลาไปไหนหมดหรือยังไม่รู้นะผม ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมกลางคืนใส่เป็นร้อยครับผมวันนี้ <laughs> ใส่ที่ๆเลย <laughs> ตึงเลยนะผมกลับมาฮะหลุดวะอาจารย์
ฮะ
หลุดวะ
อยู่หลุดอ่ะ
เอ้าอยู่วะเฮ้ยยอด นี่ <laughs> เอาแล้วผมแต้มแรก เอาละ หมานหมานหมาน
ไม่มีอะไรมาใส่อ่ะ
หมานแล้วนะ
มานะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต้มแรก
แต้มแรกนะผมเอาแล้วครับผมนี่ แต้มแรกนะผม
แต้มแรกแต้มแรก
เอาแล้ว
มีตัวครับมีตัว
ได้กินแล้วครับผม ไปเดี๋ยวใส่ต่อนะผม นี่สั่งทีมงานมาจากนวะนะครับผม <laughs> ต้องเล่นชุดใหญ่แล้วผม <laughs> ผ่านคนเดียวเอาไม่ทันนะผม เดี๋ยวคืนนี้มันลุ้นกัน
โอ้โห ลึกจังวะ
ลึกดี
ตัวใหญ่เปล่า
โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ติงติง
เป็นไง หลุด โอ้โหบ้าเลย
หลุดนะ ไหน
ดึงเกินเหตุ
แต่ผมว่าพี่ดึงเปล่ามันฉีก
ไม่มีฉีกแล้ว
ไหน
มันไม่มีตัวเลยมันอยู่เกี่ยวกับหญ้าเฉยๆมันหลุด
หลุด
เหยื่อใส่ไม่แน่น
เอาใหม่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 แก้มือใหม่เจอตัวแล้วครับผม
ช่อนกวนช่อนกวน
ลูกปลาช่อนน้อยแท้ๆเลยนะ
โอ้เจ๋งมากเลย
แก้ตรงนั้นไหม
เจ๋งแน่
ถอดเลยนะถอดหูนะ
ถอดหูแล้วนะ
<laughs> ดูหัวดูหัวก็อรุณสวัสดิ์กันในยามค่ำคืนนะผมนี่ ผันใหญ่ <laughs> ผันใหญ่ ไอ้หนุ่มเสื้อแดง
เอา
ต่อยหมวกแดง
ยอดนี่
แต่ว่าคันแรกก็
ไหน
ไหน
ตึงคันแรกนะตึง
ไหน ผมไม่เห็นเบ็ดเลยนะอาจารย์
ฮะ
ไหนมันน้ำมันไว้
นี่ไงเชือกนี่ดูนี่เชือกนี่
ไหนบอก
นี่ไงเชือกตึงไหม
ยังเห็นเหยื่อนะ ยัง
ดึงแล้วนะ
นี่ไงเห็น
เหยื่อหมดอ่ะ
เดี๋ยวขยับใหม่นะผมเดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะผมหลังที่สองนะผมนะ อยากให้ย่าให้อายเขานะลูก
ใส่เบ็ดเลยเหรอแล้วก็เบ็ดใส่ไม้ใช่ไหม
ใส่ไปเลยเดี๋ยวเบ็ดมัดใหม่เบ็ดเยอะ
เบ็ดเยอะ
มาแล้วครับผมแต้มแรกในค่ำคืนนี้นะผม ลุ้นสนุกแน่ผมถ้าอย่างนี้แล้วก็นะอาจารย์นะ อย่างนี้สนุกครับผมถ้าอย่างนี้สนุก
เริ่มมาแล้ว
ไปเดี๋ยวใส่ใหม่นะผม เมื่อกี้ดึงดึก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 รู้เลยติดแน่ นี่นะผมสายงานลุย กับพรานไนท์คนเดินป่าผมช่องเล็กๆบ้านๆนะผม เบ็ดเยอะครับผมวันนี้ต้องว่าจัดชุดใหญ่เลยวันนี้ <laughs> ใส่เดียวกันหมดนะปลาไหล
ใส่เดียวกัน
ขอให้ติดอย่างเดียวครับผม หมานครับผมหมานหมาน เหมือนจะมีคนเล่นน้ำอีกแล้วนะครับผม
ตามเชือกดิ
มันตึกตึกมา
ไม่รู้อยู่ไหนงงอ่ะ
เอาตามเชือกตามเชือก
เอ้า
ตามเชือกไป
ลุ้นกันนะครับผม เห็นเชือกป่ะ
โอ้ลึกจังวะ
บอกแล้วใส่ยาว
ถ้าไม่ยาวไม่อยู่
หลุด
ไหน
ไม่เห็น
เชือกอ่ะยังไม่เห็นเชือกเลย
เหยื่อไม่ใช่นี่นะ
ยัง
ไหนว่าเชือกไว้ไหนนะ
ไม่เห็นเชือกเลย นี่ไงเชือก นี่ก็ตามเชือกไปดิ
หลุดไปแล้วมั้งกระตุกขนาดนั้น
อย่ากระตุกมันตามมัน
เผื่อกินหมิ่นปากนะ
อยู่ให้อยู่
งัดมางัดมา
เอาไหมไซใหญ่ ไซโล
หลุด
ไม่ได้หลุดหรอกหาไม่เจอเนี่ย
ไซโลไซโล
ใส่ยักษ์ป่ะ
น่าจะไซโลนะ
ว้ายหลุด หลุดไง ชัดเจน
มันไม่หลุดหรอกมัน
มันหลุดได้ไงอ่ะ
ตามดิตามดิมันยังอยู่ ตาม
เฮ้ยอยู่
อยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
นั่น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 
ตามเชือกตามเชือก
นั่นนั่นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตามเชือก
อยู่ โอเค
แกเดี๋ยวแกเชือกก่อน
โอเคครับผม หมานแล้วอย่างนี้
ไปแกเชือก
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห จาน
แล้วมีดเอาไว้ไหนล่ะมึง
นี่ไงมีที่นี่
ตัดแล้วบ่
โอ้โหได้อีกแล้วครับ
น่ผ่านยอดแล้วผมเอาหลังที่เท่าไหร่จานสี่
นี่นะคีรับ หลังที่สี่ครับ
หลังที่สี่ ใส่ ไม่ได้ปลาซื้อนะเนี่ย
ไงใส่เลี้ยง
ใส่เลี้ยงกันมาไหลใส่เลี้ยง <laughs> เลี้ยงอาจารย์
โอ
ไม่ได้เลี้ยงครับไม่ได้เลี้ยง
้
ไม่เลี้ยงนะเดี๋ยวใส่ต่อแล้วผม คึกคักแล้ว
ครับ
วุ่นวายแกผม ตึงเปี้ย
โอ้ ไล่สายไปอยู่แน่นอน
ตึงเปี้ยอย่างเงี้ย เกินยังกระเพาะผม เฮ้ย อย่าเบาดิ พี่ยอดยังไงนะ ไม่เบายังไง
เบาจังวะโอ
หลุดโอ้โห
้
เสียของเลย
เก็บของเลย
ปลาไหลนะผมเดี๋ยวเจอกัน
เดินไป
ไหน
เจอกันเดี๋ยวเจอกันอย่างนี้
ต้องทำบริเวณให้สะอาดสะอาด
บุญไหวผมคืนนี้
วุ่นวาย
เปียกหมดเสื้อกูเนี่ย
<laughs>
อะไรเยอะนะครับ
บ่นอย่างเงี้ยบ่นในหัวหน้าชุดก็บ่นนะ
ไม่น่าใส่เสื้อเหยียดแขนยาวมา
เอาอีกแล้วปลาเลี้ยงเลยเนี่ย ใส่เดียวกันเลยเนี่ย ป
ใส่งามใส่งาม
ลาเลี้ยงนะ
ใส่เดียวกัน
เดี๋ยวผมจะใส่เหยื่ออยู่
ใส่เดียวกัน
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เอาในสอบปุ๋ยที่ใส่มันน่ะ
ผมสาวดูเมื่อกี้เนี่ย นู่นอยู่ข้างหน้า
ใส่เดียวกัน
เดี๋ยวผมใส่เหยื่อกัน
ใส่งาม
จานไปใส่กระสอบเลยใส่เลี้ยงนะ ใส่เลี้ยง
ยังไม่ได้ใส่เสริมนะครับ
หนึ่งศพนะครับผมนี่จานเป็นไง
ใส่งาม
ใส่ปลาเลี้ยง
ใส่ปลาเลี้ยงใส่งาม
ใส่ปลาเลี้ยง
ของแท้นะครับของแท้
ของแท้
จากทุ่งเลย
เดี๋ยว ช่วงหนาวอาจารย์
จากทุ่งนาเลย
ใส่ปลาเลี้ยง
โอ้อันนี้เหยื่อหมด
เอาเรื่องแล้ว
เอาเรื่องแล้วครับตอนนี้
วุ่นวายแล้วนะ
วุ่นวายแล้วนะ
โอ้ยสี่ตัวก็จะใกล้โลแล้วมั้งนะ ใส่ปลาเลี้ยงนะ คุณเนอะ จานเปิดกระสอบให้ดูหน่อยดิ แท้ป่ะเนี่ย คุณเนอะ
ใส่งามใส่งามใส่พอดี
ใส่ปลาเลี้ยง เดี๋ยวลุยกันต่อเลยผมสนุกแน่คืนนี้ไปเลยครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน วันนี้สภาพดีนะผมผ่าน <laughs> ต้องดูแลแขกเลยครับผม <laughs> จะดื่มมากไม่ได้นะผม
โอ้ยดูปุ๊บเยอะกว่า
โอ้โหตัวเปี้ยเลย
การใส่ไหม อยู่ไหม
ไม่น่าอยู่อาจารย์
ยันมือตามนี้
เดี๋ยวรูดแป๊บนึงนะครับผมเราจะโดนเอาอีกแล้วนะครับผม
เอ๊ะ
โอ้ถ่ายมั้งไม่ได้ถ่ายมั้งเดี๋ยว
ดึง ดึงไม่มาต้องตายต้องไล่สาย
ไล่สายก่อนนะครับผม หลายตัวอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขอควานแป๊บนึงนะครับผมมีการ
ไล่ตัว
ถึงกับเชือกขาดมันเกิดขึ้นนะครับผมงานนี้ <laughs> เพียงว่าจะใส่จัมโบ้นะ
เออดึงเอาเลย
ฮะ
นี่เพราะว่าดึงขาดอีกแล้ว
เอาดิ อย่างเงี้ย
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ตัวใหญ่แก
เออ
ใจ
อ้าว
แม่มันเบายังไง
ไม่รู้เลย
หรือดึงขึ้นมันดูแล้ว เดี๋ยวลุ้นนะครับผมไอตัวนี้คือตัวปัญหานะผม <laughs> พวกปลาช่อนปลาหมอเนี่ยนะ นี่ครับผมตัวปัญหาตัวปัญหา
กินก่อนปลาไหล
<laughs> ตัวปัญหานะผม ไปเดี๋ยวใส่ไหมลุ้นกันเพลินๆนะคืนนี้ลมก็ดีนะอากาศพี่ยอดเป็นไงข้างหน้า
ตึงไหม
ฮะเป็นเหยื่อ โอเคโอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันเรื่อยๆนะผม ยังมีอีกหลาย หลังนะผม ผ่าน ตัดเลยนะ
ไปนอน
เดี๋ยว ขอแกะก่อนนะครับผมนี่
เปียก
ผมก็เปียกแหมทำอย่างพี่ไปเปียกคนเดียวแล้ว <laughs> ไม่ไหวนะต้องไหวเด้นี่นะผม
ถอดเลยละ ไม่ไหวแล้ว ติดเยอะจัดต้องถอดเลยครับ
ติดเยอะจัดไง
ครับ
เอาเรื่องนะผมนี่
เอาเรื่องเลยแล้วไว้ไหนล่ะ
จระเข้นอน <laughs> ดูด้วยผม บอกแล้วปล่อยสายยาว เป็นไง โอ้เอาไหมล่ะ
ต้องสองมือ
อะอะไร
ผ่านยา
โอ้โห
หลุดไง โอ้
ใจมันพันยา เดี๋ยวนะ น้ำก็ลึกอีกแม่งอย่างนี้ ใส่เสื้อผ้ายังเปียกเลย เอาไม่ได้ตัว
หลุด นี่ไงนะ
อะไรมันเหยื่อมันหมดเลย เอาใส่
ลงทุน100 ล้านนะ
ลงทุน100 ล้านเลย
จัดไป ไลโล
ตัวอะไร
เอาเยอะ
จับดู
เดี๋ยวหมดนะครับผมทีมงานสายลุย ตรงนี้น้ำมากินปลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว ไปดักหนูนะผมรอนู่นนะน้ำยุบๆนะผมเข้าหนาวพอดี นะอาจารย์นะ ได้หนาวก็พอดีเดี๋ยวไปลุยกันนะผม นี่ก็ดูเบ็ดดูปลาไปก่อนนะครับผม <laughs> นี่นะผม พอได้อยู่นะ ในกระสอบนะครับผมแล้วก็ผมไซยักษ์ นี่ โหใจเสียเลยเมื่อกี้ผ่านลงไป สงสัยที่ดึงตึดดึงกอหญ้าแล้วมั้ง แล้วมันก็ไม่ดึงเลยอาจารย์มันไม่สวนมือเลย
มันตายแล้วแต่มันกินลึกเห็นไหมมันกินลึก
โอ้โหใจหายเลย ก็จับเมื่อกี้มันขดว่าเผาแขนเลยนะเมื่อกี้
ยังอยู่อยู่นะ
อยู่ครับผม
ยังอยู่
ใจเสียเลยผม
เคลียร์หญ้าเลยเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวเคลียร์หญ้าใหม่ก่อน โอ้ย จะมีโกโปรงมหาเลยได้ดอกเมื่อกี้นี้ นี่ครับ หลุด
ว่า
ใช่ไหม
ครับซ้าย
หลุดจริงๆ ตัวนู้นเลย เลย
หลุดเลยฮะ
หลุดไปแล้วตัวน้อย
โอ้อยู่สวยงาม สวยงามสวยงาม
ไฟกำลังออกอาละวาดนะผมรุ่นนี้
นี่ สวยงาม
กลัวโอ๊ะนะผม ยังมายังขังอยู่นะ กับพนายคนเดินป่าค่ำคืนนี้ กับทีมงานนะผม มากับเสีย <laughs> เสียใจเสียใจ
สวยงามครับสวยงาม
นี่ดูนะผม
ใส่นี้2ตัวแล้วนะ
สวยสวย ปล่อยไปตวง
อืม เป็นไร
โอ้ได้หลายนะครับผมเนี่ย มาตรฐานอยู่นะ
มาตรฐานอยู่ที่แรกที่แรก
ก็ หมายแรกนะครับผม
เหลืออีก2-3หมาย
หมายแรกก็2 โลไม่น่าพลาดนะผมค่ำคืนนี้ <laughs> นี่ครับผม
ขับดีๆดิ เทไปเลย
โอ้ยรายการเนี่ยนะครับผมนี่
สวยงาม
โอ้เอาเรื่องนะครับผม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
นี่นะทีมงานเราจะปลดนี่เลยปลดปลายเชือกเนี่ย
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
นู่นเมื่อไหร่มันไปหาไปแล้วนะ จะไปดึงยกอย่างนั้นดิปลดนี่กันดิ
ทำดี
นี่นั่นแหละ นี่ เอ้ยง่ายๆนะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ไปเรื่อยๆยังดีนะผมสะสมไป ปูปรับนะผม ปูปรับปลาไหล
ปลาไหล
นี่ครับ
เริ่มตอนปลาไหลซะแล้ว
ปูปรับปลาไหลอย่างนี้ก็พอมีสีสันนะ เนี่ยทีละตัวน้อยๆนะผมเนี่ย
เยี่ยมเลย
จันยอดไปแล้วครับผม จัดมาอีกหนึ่งนะครับผมนี่ใหญ่ๆ ไซจัมโบ้ ไซจัมโบ้ไซจัมโบ้ ไซจัมโบ้
ใหญ่สุดอะ
ได้ไป หนึ่งแต้มสะสมกันไป ประมาณโลงอ่ะขี้ยาด้วย <laughs> นี่ก็ค่อยชั่วนะ โอเค
ใส่ใหญ่
นี่ ค่อยชั่วครับผม
ใส่ใหญ่
โลงอ่ะ ขี้ยาด้วย
ใส่มีดใส่มีดสุดยอด
<laughs> นี่ที่ยอดเลย
ไม่ให้ตัดมีด
ไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนนะครับผม โอ้โหใส่จัมโบ้
ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
โอ้โห นี่ดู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  โอ้โห ปลาไหลปทุม
เอาจัดมัน
ตัดเลย
ตัด เม็ดตัดเลย
โอ้โหอย่างใหญ่ครับผม นี่พี่น้องครับ พี่ยอดบอกประทับใจตัวนี้
ไอ้สลิงสลุงสลิงดูสิ
โอ้ปวดตุ๊บ
อย่างใหญ่ครับผม
สวยงาม
โอ้โหไก่โหลเนี่ยเนาะ
สวยงามสวยงาม
ได้หลายนะครับผมนี่
ได้หลาย
โอ้จัมโบ้
ละ เดี๋ยวใส่เบ็ดตัวใหม่ไป
เดี๋ยวไป ดูผลงานกันนะผม ยังแกะไม่ขึ้นเลย
เอาตัวนี้ก่อนนะ
สุดสอยแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวไปลุ้นผลงานกัน <laughs> เหลืองอากลากเลย หนูนจานจ่อยถือในกระสอบ นี่นะครับผมโอ้ยยังไม่ตาย
เออใส่ไปเลย
ยังไม่ตาย
<laughs> ใส่สวยนะครับนี่ในกระสอบเลยเดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับผม
ไม่ได้ไม่เนี่ย
โอ้ยได้อยู่
โอ้
ไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ย
โอ้ สุดยอดแล้วเป็นที่เลยแล้ว
<laughs>
อะไรไงตัวใหญ่ด้วยนะ
ไม่ขี้เหร่นะครับผม
อืม
ลองเอาไปช้อนออกก่อน
นี่ ไทยัมโบ้
ขัดไปช้อนใส่โน่น
นี่ครับผม ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ <laughs> แตกหมายเดียวนะผมโอ้ถ้าแตกสามหมายนั้นรู้เรื่องเลยนะ
อืม
ผลงานผ่านยอด โอ้ยหลายตัวอยู่นะเนี่ย นี่
ได้แค่นี้ก็เช้าอีกนะ คิดนะ
<laughs> เสียดายครับผมไอ้สองหมายนั้นมันเนี่ยครับ ไอ้ปลาช่อนเนี่ยตัวเท่านี้เนี่ยมันกวนนะครับผม เซ็งเลยหมายนู้นแต่ก็ยังได้นะผมนี่ เดี๋ยวมันลุ้นกันในทีเช้าแล้ว ก็ลุนสวัสดิ์กันยามเช้าแล้วนะครับผม <laughs> ได้ไล่เก็บ
ไม่ได้สักตัวแล้วเนี่ย
ยังไม่โดนนะเช้านี้ ยังไม่มีผลงานนะผมไปเดี๋ยวไล่เก็บเดี๋ยวข้างไหนติดเดี๋ยวถ่ายดูนะผม เมื่อคืนแตกนะผมหมายนี้ <laughs> หมายนี้ได้คืน3 โลนะ3 โล 2 ขีด <laughs> ปลาไหลอย่างเดียวนะผมเนี่ย นี่ครับอากาศเช้าหนาวเย็นๆนะครับผมคันนี้น่าจะโดนนะ โดนจริงๆโดนหญ้า
เบ็ดก่อนนี่เลย
<laughs> เดี๋ยวไม่มีผลงานนะผมเช้านี้ <laughs> เดี๋ยวก็โดนนะผมโดนเดี๋ยวก็ถ่าย อ่านยอดหรอก ฮะ1 แต้มนะครับผม นี่ยังไม่ได้นั่นเลยแต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวแกะก่อนนะครับผมเช้านี้ จะได้แต้มเดียวปะเนี่ยเราไงหัวหน้าชุด แย่ ถ้าแย่อย่างนี้นี่ติดยานะ
โอ้
ดูเหยื่อด้วย
<laughs> ยาติดยาเนี่ย โอ้ยอากาศหนาวครับผม เย็น อากาศเย็น เดี๋ยวขาที่ตึงอีกแล้วนะเดี๋ยวงงหมดไม่รู้ตึงติดยาติดอะไรกันไม่รู้ โอ้ย
จริง
ดอกเลยตรงนี้มันตัวใหญ่นะตอนนี้นะ เกิดแก่กับปวดนี่ดิหัวหน้าชุด
ขอสักลูกนี้พี่ยอด
โอ้ยกินตื้นนะครับผม จะแก่ แต้มสองมาแล้วนี่ ยอดเป็นไง อย่างนี้ป่ะ นี่เดี๋ยวผมผ่านยอด <laughs> สวยสวย เป็นไงจ่าดาบผลงานตอนเช้า อันนี้มาจากไอ้เจ็ดประจันบานเลยเนี่ย
ดินแดง
<laughs> จ่าดับมาพงพัด <laughs> พงพัดได้ผมจ่าดับว่าไง วันนี้จ่าจะดับแน่แล้วนี่เช้านี้ <laughs> เงียบเหลือเกิน เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจ่าจะดับแล้ววันนี้ <laughs> จ่านี่เพิ่งได้2 แต้มนะผม โอ้เบ็ดไม่ตึงไม่ยุงไม่ยังเลยครับผม <coughs> นี่ครับ ได้ก็บอกได้นะผมไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะผม
สามอันน่าจะได้สัก
นี่ครับวันนี้จ่าดับแล้วผม จ่าดับว่าไง เฮ้ยจ่าไม่ดับบ่เนี่ยโอเค เฮ้ยจ่านึกว่าจ่าจะดับแล้วรู้สึกว่าจ่าจะดับแล้วนี่ เอาเยอะเอาเยอะ ไม่ค่อยจะติดด้วยผมจ่านี่ได้ ไม่ได้จ่านะ โอ้ยผมบอกกันนี่เห็น
น้ำ
ใส่สวยๆนะจ่า จบไหมจ่าดับอ่ะ จ่าดับไปแล้ววันนี้ อันนี้ไง เซตอัพหน่อยครับผมสวยๆครับเช้านี้นี่3 แต้ม <laughs> ก็ผลประกอบการวันนี้ เช้านี้นะผม จะ3 ตัว ไปเดี๋ยวไปดู กันที่บ้านนะครับผม ในชุดเมื่อคืนทำหมดแล้วไปนู่นไปข้างหน้านะผ่านเข้ามาดูพึ่งเฉยๆนะผม3 ตัวโลแล้วผมช่างแล้วครับผมเมื่อกี้นี้ ได้4 ตัวแล้วผมปลาช่อนน้อยตัวนึง นับเป็นแต้มผมเดี๋ยวช่อนเก็บกันนี่ได้เท่าไหนบอกเท่านั้นนะผมรอบเช้าไม่โกหกแล้วผม100 กว่าคัน ได้เท่านี้จริงๆนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ ได้3 โล 2เมื่อคืน3 โล 2อันนี้โลนึง4 โล 2นะครับผม
โลสองนะ
นี่ครับผม ไซส์ผมเป็นไร นี่ <laughs> ไซส์ยัมโบ้แหมรุ่นเดียวกันเลยนะอย่างกับซื้อมาจากตลาดเลยนะ <laughs>
ไปนครนายก
ใส่นี่ใส่นครนายกในรุ่นนี้นะผมนั่นนี่ พอได้แบ่งกันกินครับผม นี่ก็อยู่ที่บ้านครับผมโอ้โหหนาวอากาศเย็น ไปเดี๋ยวล่ำลากันเลยนะผมเนี่ยเดี๋ยวก็จานจอยมาจากนวะนะผมเนี่ย จานจอย <laughs> จานจอยว่าไงเด็ดนะ
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> แล้วนอนครับจ่าดับจ่าดับ จ่าดับ <laughs> ไปแล้วผมเดี๋ยวล่ำลากันเลยนะผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะผม คลิปนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ
เด็ด